แม็กยางสวยมากๆพร้อมใช้งานนะครับล้อจัดทรงมาสวยมากๆให้สำหรับคุณลูกค้านะครับโอ้โหเบาะหลังแทบจะไม่เห็นร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ก้องเต๊นท์ไร่เลี่ยมทองรถมือสองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจาก อี พี ที่แล้ววันนี้คือกล้องจะมารีวิวรถหนึ่งคันคือ Isuzu D-Max สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเก้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากด้านหน้าเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็คือจะเป็นกระจังหน้า ธรรมดานะครับยังไม่เป็นโครเมียมโลโก้เป็นโครเมียมนะครับอืม ตัวนี้ไฟก็จะเป็นตัวแบบธรรมดาไฟไฮโดรเจนธรรมดายังไม่มีไฟตัดหมอกด้านล่างเนาะแต่สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็น ที อี สามเจ็ด สีเทาเมคานิกขอบสิบแปดนะครับต้องบอกเลยว่าแม็กยางสวยมากๆพร้อมใช้งานนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับมีสติกเกอร์แคปโฟติดอยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ ด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าครับ ต้องบอกเลยว่าล้อจัดทรงมาสวยมากๆให้สำหรับ คุณลูกค้านะครับอืม ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Isuzu D-Max นะครับเดิมโรงงานที่ติดมาให้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของ แม็กไลเนอร์กันนะครับว่าจะใหม่ขนาดไหนนะครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่าแม็กไลเนอร์เนียนมากแทบจะไม่มีร่องรอยของการบรรทุกเลย เนาะเพราะมันเป็นรถสี่ประตูด้วยคนก็คือไม่ได้ใช้ทุกของอะไรนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนของด้านบนตรงนู้นก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามเนาะอยู่บนหัวเก๋งอืม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าต้องบอกเลยว่าโอ้โหรถแทบจะไม่เห็นร่องรอยเลยเนาะ ลงแม็กแบบนี้แล้วสวยงามมากๆเดี๋ยวเรา พาไปดูภายในกันดีกว่านะครับว่า ภายในสะอาดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดู คันนี้นะครับจะมาในเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับต้องบอกเลยว่าคราบสกปรกน้อยมากแทบจะไม่เห็นเลยเพราะรถใช้งานเพียง ห้าหมื่น กว่าโลเองเท่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าภายในคือเลี่ยมสุดๆนะครับวิทยุตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบสองดินนะครับเดิมๆโรงงานธรรมดาเลยแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ปรับแอร์ แบบแมนนวลนะครับตัวธรรมดาเนาะ ส่วนของคันนี้คือเราติดฟิล์มมาให้ลูกค้าใหม่เลย ถือว่าภายในสะอาดใช้ได้เลยจริงๆครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของเบาะหลังกันดีกว่าเนาะต้องบอกเลยว่าโหเบาะหลังแทบจะไม่เห็นร่องรอยของการใช้งานเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าภายในคือเลี่ยมมากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าแทบจะน้องป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดของส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า โอ้โหต้องบอกเลยว่าในส่วนของห้องเครื่องเรานี่คือเราเก็บล้างทำความสะอาดได้แบบ เลี่ยมมากๆนะครับโอ้โหน็อต ไม่มีขยับสักจุดเลยนะครับแม้จะเป็นน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าแม้แต่เพจเอ่ยคือเดิมทุกจุดจริงๆต้องบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหน้าแน่นอนนะครับ เนาะป้ายโลโก้ทุกอย่างคือติดเดิมมาจากเดิมโรงงานทั้งหมดทั้งคำเตือนทั้งข้อมูลการบำรุงรักษานะครับก็คือ เดิมโรงงานทั้งหมดดีกว่าเนาะเราจะพูดอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวกล้องมาสรุป ให้ฟังท้ายคลิปอีกทีหนึ่งเนาะว่ารถรุ่นอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวกล้องมาสรุปรายละเอียดให้ฟังนะครับคือคันนี้ Isuzu D-Max สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้กล้องขายในราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใด สนใจอยากสอบถามเรื่องข้อมูลรถหรือรายละเอียดเอกสารสามารถทักเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือช่องทางการติดต่อด้านล่างได้ทุกช่องทางนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเต๊นท์ไร่เลี่ยมทองให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้กล้องรีวิวรถรุ่นอะไรสามารถทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้ากล้องมีเดี๋ยวกล้องจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไง อีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเขาสู้เขาสู้เขาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย